เฮ้ยฉันจะต้องเร็ว
เราเอาให้ดาวนุ๊กเปิดเพลง
โอเค
อีกทีก็ได้ โอ้
ทวิต
อุ้ย นี่แหละทำแบบนั้นแหละดาวนุ๊กจะต้องฟันแบบนั้นแหละ
โอเคเรารู้แล้วต้องกดทางนี้ใช่ไหม
ฟันแบบเมื่อกี้
แต่ว่าแต่ยังเราทางเนี่ย โอเค นี่ อ้าว <laughs> ทำไมสกีตายอ่ะ
เรากดไม่ทัน
ลืมกดเหรอ
ใช่
อ้าวทำไมสกีไม่กดล่ะ
เราเลยกดกระโดดแล้วก็ฟันนะ แต่ละทิศ
เดทเลยสกีเดทเลย ให้เราเล่นสองคนจะเป็นไงอ่ะ
ก็เราจะสามารถทำบอลรัวได้ ไม่ต้องกดหน้าจอรัวๆ
<laughs>
ดาวนุ ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปใกล้ๆใช่ปะให้เรานุกดหน้าจอแบบรัวๆเลย
แล้วกำลังกดอ่ะ
แบบใกล้มาก เวลาเราอยู่ใกล้มากให้กดรัวๆเหมือนใน YouTube อ่ะ
ก็รัวแบบนี้ใช่ไหม กดเรื่อยๆ
เรานุเกือบทำได้อะ
สกี แล้วก็กดรัวๆแล้วเราก็ตายเฉยเลย
ฮะ <laughs>
ตายได้ยังไงสกีอยากการเกิดได้ไหม
ได้
แต่ไกลนิดนึง นั่นแหละ
บอลเร็วได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย ยังไม่ทันได้กดเลย
เออ
แล้วมันเอาชุดเราออกด้วยนะ
เอาชุดอะไรเหรอ
เอ้า ก็เอาชุดหุ่นยนต์เราไปไง เตรียมตัว
อยากให้เราเอาหัวทาง แล้วให้เราชนะเราประมาณ29รอบ
โอเค มันมีอะไรมั่งอะ อ้าวทำไมสักทีตายอ่ะ สักทีอยากให้เราชนะหรือ
ใช่ เดี๋ยวขอซื้ออันนี้ก่อนนะ500 เหรียญ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง
เรากำลังเดินเข้าไปใกล้เลย
เอา
ตอนนี้มีอ่ะ
เรามีเงินอยู่992
อ๋อรู้แล้วมันต้องใกล้นิดหนึ่ง
เรามีเงินอยู่999
อ๋อถ้าเดินมันจะไม่ได้
คือเวลาบอลมาหาเราใช่ปะให้ดอนุเดินแต่เวลาบอลมันไปหาดอนุอย่าเดิน
เราเห็นในคลิปเขา เดินแล้วก็ กดได้อะ
แต่ถ้า Cameraman คือแบบ
เอ้าแล้ว
โอ้โห
ก็กดได้นะ เราอยู่นิ่งๆเองใช่ไหมสคีต
อืม
เราเอาออกยังไงเนี่ยดับเบิลอะ ขวางหน้าแกเลยอะ
ดอนุคิดเหมือนเราไหมว่า
อะไร
ไททัน Cameraman มันไม่ไหวแล้วอะ แล้วซีนีมากำลังมา คิดเหมือนเราปะ
คิด เอ้าเรากำลังกด
แล้วทำไม เริ่มเลยเนี่ย
ยิงพูดแล้วโมโห
เกมที่ไม่มีเซิร์ฟวีดอนุจะหัวร้อน
ใช่ หัวร้อนสุดๆหัวร้อน จนระเบิดปุ้ม ทำไมสักทีตายอ่ะ
มัวดูแต่ YouTube เรามัวดูแต่ YouTube
แล้วก็ไม่ได้ดูการ์ตูนเนี่ย ไอ้ที่กดสิ เราเตรียมกด ไอ้เหี้ย เราลืมไป
วงล้อแล้ว